เพื่อนๆรู้ไหมว่าผิวหน้าของเราเนี่ย มักจะเกิดปัญหาอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าเรา เดินทางหรือออกจากนอก สถานที่ แล้วก็เจอฝุ่นมลภาวะต่างๆเยอะแยะมากมาย บางคนก็จะเป็นแบบ ต่อมไขมันผิดปกติก็จะเป็นสิว ของเราก็เป็น พวกนี้แหละ ซึ่งจะทำให้ผิวหน้าหรือว่าความสวยงามบนใบหน้ามันก็จะหายไป ฉะนั้น เราจึงต้องมาดูแลเอาใจใส่ใบหน้าของเราให้ดูสดใสอยู่เสมอ แล้วก็ ปลอดภัยจากพวกสิวหรือว่า รอยดำต่างๆที่มันจะทำให้ใบหน้าของเราหมองคล้ำ ทีนี้เราก็จำเป็นต้องดูแลเนาะ ก็วันนี้ ก็จะมีตัว The Skin Collection ตัวนี้แหละ ที่จะช่วยให้เราเรื่องปัญหาเรื่องสิวต่างๆบนใบหน้าให้หมดไป เป็นเซรั่ม ตัวนี้จะเป็น Sensitive Skin นะ เซรั่ม ค่อนข้างที่จะ แพ็กเกจดูสวยนะ แล้วก็ ตัวนี้จะประกอบด้วย เอ เอช เอ แล้วก็ บี เอช เอ ก็จะช่วยเรื่องของ การดูแลสภาพผิวหน้าของเรา ใช้หลังที่เราอาบน้ำเนาะ แล้วก็แต้มเตะเข้าไป เดี๋ยวเราลองทำให้ดู ข้างบนเนี้ยก็จะเป็นตัวดูด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยเนาะ เป็นตัวดูด แล้วก็ดูดมาอย่างเงี้ย สีก็สวยอยู่นะ เป็นสีแดง แล้วก็ดูด ดูดขึ้น เป็น เป็น dropper นะ แล้วก็ใช้แตะลงบน นิ้วเรา แล้วก็แตะ ลงบนใบหน้า มีกลิ่นหอมมาก ทุกคน อยากให้ได้กลิ่น เนี่ย แล้วก็แตะลงไปบนใบหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็ แตะใบหน้าเกลี่ยเกลี่ย พวกลงจุด สิวเนี่ย ที่เราเป็นอยู่ มันก็จะค่อยฟื้นฟูพวกนี้เนาะ อันเนี้ยวิธีใช้ก็คือใช้หลังอาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ล้างหน้าให้เรียบร้อย เราก็ชโลมก็คือแตะได้ทั่วใบหน้าเลย แล้วก็ตรงลำคอพวกเนี้ยเขาก็จะช่วยฟื้นฟูสภาพผิว แล้วก็ลดเรื่องของสิวอุดตัน แนะนำเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร โอ้ ใช้ได้นาน ลองดูนะ